สวัสดีครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักพัฒนาเว็บเนี่ย การเลือกระหว่าง React, Angular และ Vue เนี่ย มันเหมือนกับการเลือกแชมเปี้ยนลงสังเวียนเลยนะครับ คือมันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมาก ๆ ที่จะบอกเลยว่าโปรเจกต์หรือแม้แต่อาชีพของเราจะไปในทิศทางไหน วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกศึกนี้กันแบบหมดเปลือกไปเลย โอเคครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้าง ก็เหมือนการชกมวยเลยครับ เราจะมีหลายยกด้วยกัน เริ่มจากสังเวียนของเหล่าเฟรมเวิร์กแนะนำตัวกันก่อน แล้วก็มาประชันข้อมูลกันตัวต่อตัวเลย จากนั้นก็ไปดูที่ตารางคะแนนความนิยมกันหน่อยว่าใครฮิตกว่าใคร ต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพแบบเค้นๆเลยนะฮะ และสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดคือการช่วยเลือกแชมเปี้ยนที่เหมาะกับเราครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าการสร้างเว็บสมัยใหม่เนี่ยมันซับซ้อนมาก ถ้าเราจะใช้แค่ JavaScript เพียวๆเขียนเนี่ย มันก็เหมือนกับพยายามสร้างบ้านทั้งหลังด้วยสองมือเปล่าๆเลยนะ พอโปรเจกต์มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้โห เละเทะแน่นอนครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าเราถึงต้องการเฟรมเวิร์กที่เปรียบเหมือนกับเครื่องมือไฟฟ้าชั้นดี ที่จะเข้ามาช่วยให้งานของเรามันง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้นเยอะเลย แล้วเฟรมเวิร์กเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดกันแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวบวกกับชุดเครื่องมือสำเร็จรูปนั่นแหละครับ คือเราไม่ต้องไปเริ่มสร้างทุกอย่างใหม่จากศูนย์เลยทำให้เราเนี่ยเอาเวลาไปโฟกัสกับการสร้างฟีเจอร์เด็ดๆของแอปเราได้เต็มที่ และนี่แหละครับคืออาวุธสำคัญที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ของเราในวันนี้จะเอามาประชันกัน เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปทำความรู้จักกับผู้ท้าชิงทั้ง 3 บนสังเวียนแห่งนี้กัน นั่นก็คือ React, Angular และ Vue ครับ มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพชัดมากเลยนะฮะ เขาบอกว่า Angular คือครัวทั้งชุด React คือเตาอบ ส่วน Vue คือไมโครเวฟ มันหมายความว่ายังไง ก็คือ Angular เนี่ยมาแบบครบเครื่องเลยครับ เป็นเฟรมเวิร์กแบบจัดเต็ม ส่วน React จะเป็นเหมือนไลบรารีที่เน้นเรื่องการแสดงผลหรือ UI เป็นหลัก ทำให้มันยืดหยุ่นมากๆ ส่วน Vue ล่ะ โอ้โห อันนี้คือไมโครเวฟเลย ใช้ง่ายรวดเร็ว เหมาะกับการปั่นโปรเจกต์ให้เสร็จไวๆ สุดๆ ครับ มาดูข้อมูลเบื้องต้นของผู้เข้าแข่งขันแต่ละรายกันหน่อย มุมน้ำเงิน Angular หนุนหลังโดย Google เลยนะ ใช้ TypeScript เป็นหลักโครงสร้างนี่เป๊ะมาก แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เรียนรู้ยากหน่อย ต่อมามุมแดง React ครับ อันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Meta หรือ Facebook เดิมนั่นเอง เน้นความยืดหยุ่นเป็นพิเศษ ส่วน Vue นี่มาในนามของชุมชน Open Source ล้วนๆเลย จุดเด่นคือขึ้นชื่อเรื่องความง่ายในการเรียนรู้มากๆครับ เอาละครับ ระฆังดังแล้ว เริ่มกันที่ยกแรก เราจะมาดูกันว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย ใครคือขวัญใจมหาชนตัวจริงเสียงจริง วัดกันทั้งในตลาดงานและความพึงพอใจของคนใช้จริงเลย โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องความต้องการในตลาดงานนะฮะ React นี่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์แบบนอนมาเลยครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่คือ 52,103 นี่คือจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสำหรับนักพัฒนา React แค่ในสหรัฐอเมริกาปี 2025 นะครับ คือมันเป็นตัวเลขที่มหาศาลจริง และมันก็บอกอะไรได้ชัดเจนมากๆเลย
แล้วพอเรามาดูกราฟเทียบกันชัดๆแบบนี้นะครับ ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ข้อมูลนี้มาจากตลาดใหญ่อย่างสหรัฐ จะเห็นเลยว่า React เนี่ยนำโด่งไปไกลลิบเลยครับ ตามมาห่างๆด้วย Angular ส่วน Vue แม้ว่าจะเป็นที่รักของหลายๆคนนะ แต่ต้องยอมรับว่าโอกาสในตลาดงานยังน้อยกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย ซึ่งเทรนด์นี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับตลาดงานทั่วโลกเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราไม่พูดเรื่องงาน แต่พูดถึงความสุขในการใช้งานล่ะ อันนี้น่าสนใจมาก จากผลสำรวจของ Stack Overflow เนี่ยจะเห็นว่า React ก็ยังนำเป็นที่ 1 อยู่นะ แต่ดูสิครับ Vue ตามมาแบบติด ๆ เลย คะแนนความชื่นชอบนี่สูงปรี๊ดเลย มันแสดงให้เห็นอะไร ก็คือถึงแม้ตลาดงานจะเล็กกว่า แต่ใครที่ได้ลองใช้แล้วเนี่ย บอกเลยว่าติดใจกันเป็นแถว
เอาล่ะครับพักเรื่องความนิยมไว้ก่อน มาต่อกันที่ยก 2 ยกนี้เป็นเรื่องของเทคนิคล้วนๆเลย เราจะมาดูกันว่าใครอึดใครแรงกว่ากัน โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากงานวิจัยที่เขาไปทดสอบความเร็วและประสิทธิภาพของทั้ง 3 ตัวนี้มาแบบจริงจังเลย
เรื่องแรกเลยคือความเร็วในการโหลดครั้งแรกหรือที่เรียกว่า initial load time จะเห็นเลยว่า Angular เนี่ยใช้เวลานานที่สุด อาจจะเพราะว่าเขาเป็นเฟรมเวิร์กที่ครบเครื่องไง ของก็เลยเยอะหน่อย ขนาดก็เลยใหญ่ ในขณะที่ Vue ทำได้ดีที่สุดในเรื่องนี้เลยครับ โหลดเร็วปรี๊ดส่วน React ก็อยู่กลางๆครับ
และเรื่องความเร็วในการ render ล่ะ จุดนี้แหละครับ คือจุดที่เทคโนโลยีเด็ดของ React กับ Vue ที่เรียกว่า Virtual DOM ได้โชว์พลังออกมา Virtual DOM มันคืออะไร มันคือการสร้างสำเนาของหน้าเว็บเอาไว้ในหน่วยความจำก่อนนะครับ พอมีอะไรเปลี่ยนแปลง มันก็ไปแก้ที่สำเนาก่อน แล้วค่อยอัปเดตของจริงทีเดียวทำให้มันเร็วกว่า Angular ที่ทำงานกับหน้าเว็บจริง หรือ Real DOM โดยตรง ซึ่งบางทีอาจจะช้ากว่า โดยเฉพาะเวลาที่มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ
พอมาดูเรื่องการใช้ทรัพยากรเครื่อง ทั้งหน่วยความจำแล้วก็ CPU นะครับ ก็จะเห็นแนวโน้มเดียวกันเลย คือ Angular เนี่ยจะกินทรัพยากรมากที่สุด ในขณะที่ Vue เป็นเฟรมเวิร์กที่เบาที่สุดเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะมีผลนะ ถ้าแอปพลิเคชันของเราต้องไปรันบนอุปกรณ์ที่สเปคไม่สูงมากนัก
โอเคครับ ผ่านไป 2 ยก หลายคนน่าจะเริ่มมีคำตอบในใจแล้วล่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผู้ชนะมันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ เพราะว่าแชมเปี้ยนที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสนามรบ หรือก็คือประเภทของโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำต่างหาก
มาสรุปกันแบบฟันธงเลยนะ ควรจะเลือก React ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือ โอกาสในการหางานสูงสุด อยากทำงานในโปรเจกต์ที่เป็นที่ต้องการของตลาดมาก ๆ ต้องการชุมชนที่ใหญ่และแข็งแกร่งคอย support และที่สำคัญคือ ชอบความยืดหยุ่นในการเลือกใช้เครื่องมือต่างๆ ด้วยตัวเองครับ
แต่ถ้าเราต้องสร้างระบบขนาดใหญ่มากๆ ระดับองค์กรเลยนะ ที่มันซับซ้อน แล้วก็ต้องทำงานกันเป็นทีมใหญ่ ๆ ที่ต้องการโครงสร้างที่ชัดเจน เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งทีม ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ Angular คือคำตอบ มันมาพร้อมทุกอย่างที่จำเป็นทำให้การพัฒนาในทีมใหญ่ๆเนี่ยมันราบรื่นมากๆ และสุดท้ายสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางนี้ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ต้องการความเร็วในการพัฒนา ต้องการเห็นผลไวๆ Vue คือเพื่อนที่ดีที่สุดเลยครับ ด้วยความที่มันเรียนรู้ง่ายมาก แล้วก็มีเอกสารประกอบที่ยอดเยี่ยมสุดๆทำให้เราสามารถสร้างผลงานออกมาได้อย่างรวดเร็วและมั่นใจเลย แต่โลกของการพัฒนาเว็บมันไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าในปี 2025 และในอนาคตข้างหน้าเนี่ย การรู้แค่เฟรมเวิร์กอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วนะ เทรนด์ใหม่ๆกำลังมาแรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น TypeScript ที่ช่วยให้โค้ดปลอดภัยขึ้น ความรู้แบบ Full Stack อย่าง Next.js สำหรับ React หรือ Nuxt สำหรับ Vue หรือแม้แต่เรื่อง Server Side Rendering ที่จะทำให้เว็บเราเร็วขึ้นไปอีก ทักษะพวกนี้กำลังกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับศึกครั้งนี้มันไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงหรอกครับ มันมีแต่เครื่องมือที่เหมาะสมกับงานและเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปคำถามที่สำคัญที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าใครดีที่สุด แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแชมเปี้ยนตัวไหนมาเป็นอาวุธคู่กายในการเดินทางบนเส้นทางสายพัฒนาเว็บไซต์นี้ต่างหากแหละครับ